โอเคสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ไม่ได้พาทุกคนไปไหนนะคะ พาทุกคนอยู่ที่ห้องเรานี่เองนี่วันนี้ก็จะพาทุกคน มากินนี่เลย นี่ นี่นะคะ ยำลูกชิ้นปลานะคะทำเอง เออวันนี้ก็ จะมีเสียงรถเสียงอะไรด้วยนะทุกคนเพราะว่าเรามานั่งกันที่ระเบียงหน้าห้องเนาะซึ่งหน้าห้องก็ติดกับถนนใหญ่พอดีเลย ก็จะเสียงดังนิดนึงนะคะ นี่อันนี้เป็นผักแก้มของเราก็จะมีสลัดแล้วก็มี แตงกวาแล้วก็มีถั่วฝักยาวด้วยโอเค มาเลยค่ะทุกคน มาค่ะกินด้วยกัน มา
ตักให้ท่านชายหน่อย
ตักให้ท่านจะอ่ะมาช้อนมาเออ
ท่านชายไม่อยากออกกล้องเท่าไหร่
อืม อร่อยแล้วเธออันนี้ มา ก่อนอื่นเลยนะทุกคน ขอชิมน้ำก่อน อืม อืมนัวมากอร่อย อืม อืม ลูกใหญ่เต็มปากเต็มคำมากหอมมากลูกชิ้นปลามันจะแบบ
อืม
นุ่มๆเด้งๆแบบ อร่อยนะทุกคน ลองทำดูนะคะเมนูเมนูนี้อร่อยอร่อยกว่าเอาไปย่างอีกเนาะ เอาผักปะ
เอา
สลัด อืมกรอบๆ อร่อย
กินให้หมดนะกินได้เยอะป่ะ
ค่ะ นี่เราไม่ได้หั่นกันเลยนะทุกคนคือแบบลูกใหญ่ๆเลยค่ะ อืม อืม อร่อย
ถ้ากินคนเดียวนี่หมดป่ะ
อันนี้กินคนเดียวไม่หมดนะทุกคน เพราะว่าเท่านั้น เราซื้อมาเท่าไหร่นะ ถุงใหญ่เลยนะทุกคน แบบ พันกรัมใช่ปะ
พันครับ
ใช่พันกรัม น่าจะ
โลนึง
ห้าสิบลูกได้ประมาณนั้นนับประมาณห้าสิบลูกใช่ เยอะมากนะห้าสิบลูก อื ลืมบอกไปนี่ เราตำตำใส่ข้าวโพดด้วยค่ะ แบบยำแบบยำกึ่งตำนะทุกคนแบบ ยำก็ได้หรือจะเรียกว่าตำก็ได้เราใส่เราใส่ปลาร้าลงไปด้วย อร่อยอร่อยมาก อืม อร่อย
เสียงรถ
เสียงรถจะดังนิดนึงนะคะขออภัยไว้ด้วย อืม นี่ค่ะอืม อืม ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าแบบโอ้โหเต็มถาดขนาดนี้ กินคนเดียวหมดแล้วอะไรเนี่ยไม่ได้กินคนเดียวมีผู้ช่วยกิน
นั่งอยู่ข้าง
นั่งอยู่ข้างๆใช่ อร่อยมากนะทุกคนเอามาตำ อืม
มันยังร้อนอยู่ป่ะ
ใช่มันร้อน มันมันเพิ่งลวกเสร็จนะลวกแล้วเราก็เอามายำเลยนี่ค่ะ เนี่ย แล้วลูกนี่คือใหญ่มากนุ่มเด้งหอมมากลูกชิ้นปลาหอมแบบ หอมแบบ ถ้าเอาไปย่างอ่ะเอาไปย่างก็หอมนะ เนื้อมันจะไม่เหมือนกับลูกชิ้นหมูเนาะ นี่ค่ะทุกคนคำนี้คือแบบ เต็มปากเต็มคำมากอร่อย อืม อืม
ถ้ากินสองคนไม่น่าจะไม่หมด
มันเยอะ เยอะมาก อืม ผักที่เรายำใส่ก็คือนี่นะ ขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่ายจะเป็นอะไรที่หอมมาก ใส่อะไรก็อร่อยนะขึ้นช่าย ซดน้ำซุป ซดน้ำน้ำยำ เข้ากันมากเปรี้ยวหวานแบบ นัวกำลังดี ทำเองเนาะก็ต้องอวยตัวเองสักนิดนึง <laughs> อร่อย คำนี้ข้าวโพดล้วนจ้ะ อืม ลืมกินถั่วฝักยาวนะทุกคน เดี๋ยวน้อยใจอ่ะ อันนี้ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะว่า เอ๊ะ เมื่อกี้ยังเยอะอยู่เลย ต้องแปลกใจค่ะ ที่ตัดไปเมื่อกี้ก็คือแบบว่า นี่ค่ะ ผู้ช่วยช่วยกินนะคะ ก็เลยจะ มาถึงครึ่งทางแล้วนะ ไม่ต้องแปลกใจว่า เอ๊ะ เมื่อกี้ยังเต็มจานอยู่เลย ทำไมตอนนี้ <laughs> ใกล้จะหมดแล้ว มีผู้ช่วยกินนะคะ นี่ สำหรับใครที่แบบว่า อุ๊ย มีลูกชิ้นในตู้เย็นอะไรเงี้ย ย่างก็ไม่อยากกินแล้วเบื่ออะไรเงี้ยนะ เอามาทำเมนูนี้นะทุกคน อร่อย อร่อยมาก สดชื่น อืม
แต่อย่าทำเยอะนะเธอ
<laughs> แต่อย่าทำเยอะ <laughs> ทำ อันนี้ทำหมดเลย ทำหมดเลย ห้าสิบลูก <laughs> ลูกใหญ่มาก
อืดแล้วเนี่ยกินให้มันหมด
อืม อืม เอาผักอีกไหม
อืม
เอาผักอีกปะ
ไม่
ผู้ช่วยของเราก็เริ่มไม่ไหวแล้ว
ห้าสิบลูกกินไม่หมด
<laughs> เริ่มอิ่มแล้ว เป็นผู้ช่วยนะจ๊ะ แต่ช่วยไม่ไหว อร่อย ดี อ๋อ อยู่ตรงระเบียงก็จะมีเสียงนกเสียงอะไร เสียงนกปนกับเสียงรถด้วยนะคะทุกคน ก็จะ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ บรรยากาศเหมือนแบบคล้ายๆที่บ้านเราเนาะ แล้วมีเสียงนกเสียงอะไร แต่นี่มันเป็นตึก มันไม่ใช่แบบต้นไม้เหมือนที่บ้าน อุ้ย ก็ไม่มากเท่าไหร่ สำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราก็ขอฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามเราในวิดีโอต่อไปด้วยนะคะทุกคนว่าเราจะพาทุกคนไปไหนทำอะไรหรือว่ากินอะไร ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่องเพชรพากินพาเที่ยวค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่ผ่านเข้ามาดู แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เรา ขอบคุณมากๆค่ะ